คุณยายคุณยายจะไปไหนยายเดินเล่นมาลูกมาเดินเล่นมา เดินเล่นมาเปิดให้คุณยายออกเดินเล่นอาจจะกินน้ำจะกินน้ำกินน้ำเหรอลูกอ่ะกินน้ำซะกินน้ำซะ ให้คุณยายออกเดินเล่นนะคะจะไม่ให้อยู่แต่ในกรงแล้วนะคะ เขาจะได้ไม่นอนกระบะทราย เดี๋ยวให้เขาเวลาอยากเข้านอนค่อยเขาเข้าไปนอนในกรงเขานะคะ ออกมาเดินเล่นนะลูกเล่นยังไงเนี่ยเนี่ยลูกหลานเต็มไปหมดเลย ลูกหลานคุณยายเต็มไปหมดเลยนะ คุณยายเอ้ย ไปทางไหนลูกเดินได้ไหมไปทางนี้ เอ๊ะให้เดินทางนี้ทางนี้มา อ่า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 งั้นกินน้ำกินน้ำไหม กินน้ำไหม อ่าไม่ใช่ลูกไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสระน้ำลูกไปเอ้ยเป็นเป็นบ่อน้ำลูก เดินได้ไหมลูกเดินได้ไหม คุณยายมาทางนี้มา ทางนี้นะ อึบอึบอึบเออเอาคุณยายลองเดินสิลูกคุณยายลองเดิน ลองเดินนะ เดินไปทางไหนดี เดินทางไหนลูกเขาจะเห็นลางๆ ไปทางไหนลูกคุณยายเอ้ย คุณยายน่าสงสารจังเลย ทางไหนลูกทางไหน ข้าวเจ้าอยู่ใต้นี้ อันนี้ลูกมาคุณยายมา คุณยายจะเข้ากรงเหรอเข้าทางนั้นไม่ได้ลูก มามามาทางนี้มาลูกมา มามาทางนี้ <laughs> เดินงงงเดินงงงเหรอลูกมามามาฮะ มาเร็ว เออ เห็นไหมลูกเห็นไหม เออไม่ให้อยู่แต่ในกรงดีกว่าเนาะ ให้ออกมาเดินดีกว่าเออคุณยายจะได้เดี๋ยวเอาหนมเอาข้าวมาให้นะ เอาข้าวมาให้คุณยายแล้วลูกคุณยายกินซะ คุณยายกินซะ เออ เขากินข้าวเก่งนะเห็นแม่เก่งเทไว้ให้เนี่ยเช้ามาจะหมดเลยนะคะ กลางคืนอาจจะใส่ไว้ในกรง แต่ว่ากลางวันเราออกดีกว่านะคะให้เขาออกมาเดินบ้าง เขากินข้าวเก่งแม่เก่งคอยป้อนน้ำด้วยนะคะ เขากินน้ำเองด้วยแล้วก็แม่เก่งคอยป้อนด้วยนะคะ คุณยายท้องป่องๆไม่มีอะไรนะคะอาจจะเป็นเพราะความแก่ของเขานะคะเพราะคุณหมอเอ็กซเรย์แล้วนะคะไม่มีอะไรนะคะ ท้องป่องเฉยๆนะคะ เพราะความแก่ของคุณยายใช่ไหมลูก เห็นที่เนี่ยนั่งเฝ้าอะไรกันเนี่ยฮะนั่งเฝ้าอะไรกัน คุณยายจะไปไหนต่อ คุณยายเอ้ยคุณยาย คุณยายเอ้ย ก็เหมือนกับคนแก่คนหนึ่งเลยนะคะนี่เหมือนเลยนะคะ เข้าไหมลูกจะเข้าที่เดิมไหมหรือยังไง ยังไงลูก อืมถ้าไม่ได้ออกมาเดินคุณยายก็จะอยู่แต่ในกระบะไงต้องให้ออกมาเดินนะลูกนะ ออกมาเดินเหมือนคนอื่นเขานะลูก นะ เนี่ยเขามองเห็นอยู่เขารู้อยู่นะคะเขารู้ เห็นไหมเขารู้ว่ากรงเขานะคะ อืมเขารู้ เห็นไหมเห็นไหม น่ะเห็นไหมนอนละ เขาจะไปอยู่แต่กระบะทราย ท้องรู้สึกท้องคุณยายเนี่ยใต้ท้องเนี่ยจะเป็นแผลนะคะแม่เกียงฉีดสเปรย์นาโนให้แล้วนะคะ ที่คางแผลก็หายแล้วแต่ว่าแม่เกียงเห็นที่ท้องมีแผลนะคะฉีดสเปรย์นาโนให้ละ คุณยายชอบ เอ้าทางนี้ลูกทางนี้ มาทางนี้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 ก่อนมาทางนี้ก่อน เอาลูกอ่ะ กินให้หมดกินให้หมด อ่ะเข้าไปอยู่ในกรงเหมือนเดิม คุณยายอยู่ในกรงเหมือนเดิม